เจ็ด ผลไม้ฤทธิ์เย็นและต้านมะเร็ง ผลไม้ฤทธิ์เย็นเหมาะอย่างยิ่งกับสภาพอากาศร้อนๆแบบบ้านเรา ซึ่งผลไม้ฤทธิ์เย็นนั้นเมื่อรับประทานไปแล้วจะทำให้ร่างกายเกิดความเย็นหรือชุ่มคอ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีเส้นใยอาหารสูง ที่สำคัญยังมีส่วนช่วยในเรื่องของโรคร้ายอย่างมะเร็งได้อีกด้วย เราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง สับปะรด สับปะรดเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็นที่หาได้ง่ายมากและเป็นผลไม้ที่ช่วยลดอัตราความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็ง ซึ่งในสับปะรดอุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินต่างๆ อาทิ วิตามิน บี หนึ่ง ถึง หก วิตามิน ซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก สอง แตงโม แตงโมเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็นที่ช่วยดับความร้อนในร่างกายได้ดี อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งได้ เพราะในแตงโมมีไลโคปีนซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง สาม แคนตาลูป แคนตาลูปเป็นผลไม้แคลอรี่ต่ำที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมาย มีสรรพคุณช่วยดับกระหาย ลดไข้ ทั้งยังช่วยต้านการเกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วย สี่ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเป็นผลไม้หาได้ง่ายมากตามท้องตลาดซึ่งแอปเปิลอุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกาย แถมยังเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและเส้นใย ที่สำคัญยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง และป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ ห้า ชมพู่ ชมพู่มีสรรพคุณช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ ซึ่งเป็นหนึ่งในผลไม้ฤทธิ์เย็นที่หารับประทานได้ไม่ยากเลย หก แก้วมังกร แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่มีพลังงานต่ำถึง หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงานเพียง หกสิบหก แคลอรี่เท่านั้น แถมยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลากหลายชนิด อาทิแคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก วิตามิน บี วิตามิน ซี แก้วมังกรมีประโยชน์ช่วยดับกระหายคลายร้อน เพราะเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็น นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณในการป้องกันโรคมะเร็งลำไส้และต่อมลูกหมากได้อีกด้วย เจ็ด มังคุด มังคุดได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมาย อาทิวิตามิน บี วิตามิน ซี แคลเซียม ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส ซึ่งในมังคุดยังมีสาร Xanthone ที่มีสรรพคุณต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ และสามารถสมานแผลรักษาเซลล์มะเร็งได้นั่นเอง